พรรคสร้างอนาคตไทยเตรียมเปิดตัวสมคิดจาตุศรีพิทักษ์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีถ่ายรูปพร้อมโปรโมทคาดหลังจบศึกซักฟอกสุรนันท์โพสต์ภาพพร้อมติดแฮชแท็ก The Last War หรือสงครามครั้งสุดท้าย อีกทั้งมีความคืบหน้าสำหรับการเตรียมเปิดตัวดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคสร้างอนาคตไทยโดยวันนี้นายสุรนันท์เวชชาชีวะรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยได้โพสต์ภาพถ่ายดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ในหลากหลายอิริยาบถทั้งแบบใส่สูทและถอดสูทที่พรรคจะใช้ในการโปรโมทเปิดตัวพร้อมข้อความระบุว่าทั้งชีวิตวนเวียนกับการจัดให้มีการถ่ายรูปคนและบางคนได้เป็นถึงนายกรัฐมนตรีได้เห็นวิถีคนขึ้นลงรอบนี้รอคนนี้เปิดตัวแฮชแท็กทีมสมคิดนายสุรนันท์ระบุ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าคาดหมายว่าการเปิดตัวดรสมคิดจะมีขึ้นหลังเสร็จสิ้นศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมนี้ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยเคยออกมาระบุถึงการเปิดตัวดรสมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคสร้างอนาคตไทยว่าตอนนี้รอจังหวะการเปิดตัวซึ่งขอให้ทุกคนได้ติดตามเพราะพรรคกำลังเดินหน้าอย่างเป็นขั้นตอนขอให้ติดตามยุทธศาสตร์ของพรรคที่จะเปิดตัวพร้อมกันในเร็วๆนี้